สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่เจ็ด นะไอ้ไม่ใช่วันศุกร์ที่หนึ่ง นะครับวันหวยออก ใครได้ตัวดีๆไปมั่งแล้วครับใครโชคดีก็ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะใครที่ยังไม่ตรวจก็ขอให้ถูกนะครับ ใครที่รู้ก่อนล่วงหน้านะครับแล้วตรวจเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรครับอืมไม่เป็นไร <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ถูกก็ งวดหน้าก็อาจจะเป็นของเรานะครับผมเชื่อว่าเราเนี่ยไม่มีถ้าเป็นสายตัวเลขนะไม่มีทาง ย่อท้ออยู่แล้วนะอ่ะ สู้กันต่อไปครับอ่าแต่ว่าก็ ขอให้เป็นเรื่องของเรียกว่าอะไร ส่วนเล็กน้อยนะส่วนเล็กน้อยจริงๆนะครับมันแล้วแต่บุญแต่แต่แบบที่สร้างกันมาว่าแต่ละคนจะทำยังไงกันมาบ้างเนาะได้ถูกแบบอย่างเงี้ยได้ถูกแบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะไปหวังมันมากบางทีบางคนเนี่ยก็เล่นจนแบบว่า เอ่อส่วนหนึ่งของรายได้ก็หายไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่มี ไม่มีรายได้ไว้ใช้จุนเจืออะไรเงี้ยมันก็อันนี้มันก็เกินไปนะ <laughs> นะครับก็เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับมือแบบมีเหลือบ้างอะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นนะก็พอสนุกสนานนะครับอย่าจริงจังมากนะครับ ก็ไอ้ที่มันจะถูกเยอะๆแย่ๆเนี่ยมันก็เป็นแบบเรื่องของบุญจริงๆเนาะอ่ะโอเคนะครับ วันนี้มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ผมจะไม่ว่างนะครับ สัปสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ไม่ว่างเพราะว่าจะไปต่างจังหวัดนะจะขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นเหนือ อ่าสวัสดีคุณจ๋าครับสวัสดีคุณดีจริงนะเข้ามาชม นะครับ อ่ะเลขวันนี้นะครับก็เกินไปเพราะว่ามันวันหวยออกพอดีเนาะ เลขวันนี้เป็นเลขที่น่าสนใจจริงๆที่ผมบอกว่าสู้กันต่อไปก็คือยกเรื่องนี้มาก็ส่วนหนึ่งก็มาจากหัวข้อเรื่องวันนี้ก็คือหนึ่งสามห้าห้าสามหนึ่งเป็นเลขที่ไม่เคยมีใครขอนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วหนึ่งสามเนี่ยจากที่ผมเช็คสถิติหมายถึงที่ที่ทำมานะครับหนึ่งสามนี่แทบจะไม่ค่อยมีคนขอนะขอมาประมาณ หนึ่งสามแล้วตามเลขอื่นนะ กลุ่มนี้ขอมาประมาณสาม สามหรือสี่ สามหรือสี่เลขนี่มันจะมีหนึ่งสามสองใช่ไหมหนึ่งสามหนึ่งมาซ้ำไม่นับหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไปดูที่สามแปด สามเก้าอะไรพวกนี้ นะครับก็เนี่ยก็พอเป็นหนึ่งสามห้าปุ๊บกลุ่มเนี้ยหนึ่งสามสองถึงหนึ่งสามเก้าเนี่ยก็คือครบแล้วใครที่มีเลขกลุ่มสามตัวที่เป็นลักษณะของหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสามอะไรพวกนี้หนึ่งสามเก้ามาดูได้เลยนะครับ มาดูได้เลยนะครับ หนึ่งสามเจ็ดแล้วคุณจ๋าเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งสามเจ็ด อ่ะหนึ่งสามเจ็ดเคยเคยเคยทำแล้ว <laughs> หนึ่งสามเจ็ดน่าจะแซ่บสุดอ่ะเรามาพูดถึงเลขกลุ่มนี้กันหนึ่งสามห้านะครับห้าสามหนึ่งนะครับ เกริ่นทุกแทบจะทุกคลิปเพราะว่าบางคลิปเนี่ยทุกคนเปิดมาแล้วไปเจอเรื่องตัวเองแล้วไม่เข้าใจว่าเอ้ย มันสลับกันยังไงนะครับหนึ่ง สามกลุ่มที่เป็นหนึ่งเรียงกันแบบที่เราเห็นเป็นหนึ่ง สาม ห้าตรงกลางคือเลขสามเพราะนั้นกลุ่มที่มีแนวทางในทางเดียวกันก็จะเป็นเลขที่มีสามตรงกลางก็เป็นห้า สาม หนึ่งนะครับสาม หนึ่ง ห้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับหรือว่า สาม หนึ่ง ห้าหรือห้า หนึ่ง สามเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันหรือจะเป็น สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สามเนี่ยไม่ใช่คนละกลุ่มนะครับไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะอ่ากลุ่มนี้คือต้องมีสามตรงกลางหนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งไอ้หนึ่ง สาม ห้า ห้า สาม หนึ่งเท่านั้นนะ เท่านั้นนะครับ คือไปในทางเดียวกันแต่พอมาสลับตำแหน่งอาจจะมีลักษณะของการสะท้อนที่ต่างกันบ้างแต่ก็ คำทำนายภาพรวมยังเป็นเหมือนกันอยู่นะครับยังเป็นไอ้ไม่เหมือนกันเลยคล้ายไปในทางทางเดียวกันอยู่นะครับอ่าโอเคเข้าใจแล้วต่อไปเรื่องต่อไปก็คือ เลขคู่นี้มาจากคู่หนึ่ง สามกับสาม ห้ามาเจอกันหนึ่ง สาม สาม หนึ่งแล้วก็สาม ห้า ห้า สามมาเจอกันนะครับหนึ่ง สามเด่นไปเรื่องของการลุยสู้อดทนมีความตั้งใจสูงนะครับ ส่วนสาม ห้ามีเรื่องของ การเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการบริหาร เขาเรียกว่าการบริหารทั้งความคิดและทางและทางกายภาพได้ด้วยอะไรพวกนี้จึงกลายเป็นเลขหนึ่งในเลขของการบริหารบุคคลไปด้วยสามคือเป็นเรื่องของกำลังสามารถ กำลังมวลชนเนี่ยสามารถควบคุมโดยใช้เลขห้าเลขของสติปัญญา เรียกว่าอะไร คือถ้าผมบอกพูดคำว่าสติเนี่ยส่วนตัวมันจะขัดขัดนิดนึงในใจนะผมขอใช้เป็นเลขของการใช้ความรู้การใช้ความสามารถในการจัดแจงต่างๆแต่เขาใช้คำนี้มานานมันอาจจะพูดติดปากสำหรับผมเลขห้าคือเลขของความรู้การศึกษาตรงๆ การเอาข้อมูลต่างๆมาจัดเรียงกันพอมาเจอกับการใช้พละกำลังก็หมายถึงว่าเราสามารถมีแนวทางในการจัดการ ทั้งมวลชนทั้งวิธีการ เขาจะว่าวิธีการใช้พละกำลังยังไงทั้งร่างกายแล้วก็มวลชนด้วยมันจึงเป็นหนึ่งในเลขของการบริหารเลขหนึ่งที่ผมมองว่าหลายคนที่ไม่เข้าใจที่มาว่าทำไมสามห้าถึงมีเป็นการบริหารก็ที่มาก็คือประมาณนี้นะครับสั้นๆแต่ถ้าในชั้นเรียนน่าจะรู้อยู่แล้ว พอ พอเด่นของเรื่องหนึ่ง สามในเรื่องเรื่องการลุยสาม ห้าเรื่องของการจัดการแล้วเนี่ยพอรวมกันปุ๊บผมถึง ถึงตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อว่าเป็น อ่ะยอดนักรบผู้เข้มแข็งนะครับมีหลักเกณฑ์ คือไม่ใช่ลุยอย่างเดียวไม่ใช่ลุยแบบ หนึ่ง สาม เจ็ดหรือหนึ่ง สาม แปดไม่ใช่ขาลุยแบบเดียวนะ อันนี้เป็นรู้สึกว่า ตั้งเป้าตั้งหลักแล้วพุ่งชน อ่าไม่ใช่แบบว่าพุ่งไปเลย ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับไม่ เขาจึงเป็นลักษณะของถ้าเกิดว่าเขาเบนเข็มไปหาสิ่งไหนก็มักจะทำสิ่งนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อ่าถ้าเทียบกับ อ่าถ้าเทียบกับ เอาเรื่องไหนดีเอาเรื่องของการ เอาเรื่องของการเขียนหนังสือก็ได้การเรียนหนังสือถ้าเกิดว่านักเรียนหรือว่าเด็กนักเรียนมีเรื่องของเลขเนี่ย เด็กคนนี้จะเป็นลักษณะของคนที่ถ้าหากเขาจะเลือกเรียนอะไรอ่ะ เขาจะเลือกก่อนก่อนที่เขาจะเรียน นึกภาพว่าเขาจะไม่ได้ลุยไปเรียนเลยสมมุติว่าสมมติว่าเป็นเด็กมหาลัยก็ได้จะง่ายหน่อยถ้าเป็นเด็กนักเรียนมันโดนบังคับเลือกไงแต่ถ้าเป็นเด็กมหาลัยเขาจะหรือว่าเด็กม หกที่ต้องสอบเอนทรานซ์เนี่ยถ้ามีหนึ่งสามห้าเขาจะเป็นลักษณะของ เขาต้องเลือกก่อนว่าเขาจะไปทางไหนแต่พอเขาเลือกแล้วเนี่ยเขาจะพุ่งไปเลย เขาเขาจะไม่เอียงไปทางไหนเลยเขาจะไปแต่ทางนั้น นึกนึกภาพออกใช่ไหมจะมีลักษณะของไม่สเปะสปะนะ เหมือนอยากจะตั้งใจอ่านสมมติว่าตอนเนี้ย สมมติจะไปสอบไปสอบอ่า เรียนนิติอย่างเงี้ย เขาจะไม่เบนเข็มไปนั่งอ่านชีววิทยาเบนเข็มไปนั่งอ่านแบบ เอ่ออะไรนะที่มันเคมีอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ เรื่องกฎหมายเขาอยากเรียนนิติอ่ะเขาจะอ่านสายเนี่ยอาจจะมีคณิตศาสตร์บ้างอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเขาจะไม่เบนเข็มไปอ่านของที่มันไม่ได้ใช้ นึกภาพออกไหมถ้าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็เช่นเดียวกันก็จะมีลักษณะของการตรงไปในแนวทางที่เขากำลังทำอยู่ บางคนอาจจะมองว่ามันก็ตรงกับสายทหารสายอะไรคือจริงๆแล้วถ้าเรายกยกความรู้สึกของการเป็นตัวเลขนี้ออกจาก การที่ว่าสามห้าเลขทหารหนึ่งสามเลขนักรบอะไรพวกเนี้ย แล้วเรามาใส่คนปกติสมมุติป่ะผมผมให้สมมุติเป็นพ่อค้าก็ได้อาชีพที่ไม่เกี่ยวเลยที่ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นนักรบนักรบอะไรเนี่ย ถ้าพ่อค้าก็คือ ก็จะมองได้ว่าถ้าเขาขายอะไรเขาจะตั้งใจขายสิ่งนั้น อย่างจริงจังและมีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วเขาจะไม่ ไม่ท้อถอยในสิ่งที่เขาทำเขาคนท้อน้อยแล้วถ้าเกิดว่ามันล้มเขาจะพร้อมที่จะลุกขึ้นไปทำใหม่ โดยนี้แต่ว่าข้อด้อยคือเขาจะมีรูปแบบของเขาเขาจะไม่เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นน่ะสมมุติว่าเขาขายราดหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันขายไม่ดีเขาจะทำราดหน้าของเขาให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพื่อให้คนได้กินอ่าแบบอย่างที่แบบเออเขาอยากให้กินราดหน้าแบบไหนผมก็จะปรับปรุงตัวพัฒนาตนเองอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นนะจะไม่ใช่แบบว่า ขายราดหน้าไม่หรอกไปขายกะเพราแล้วกันขายก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ พอจะเข้าใจไหมเออพอถ้าแต่ในชั้นเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องไป fix นะครับเรา fix แค่ว่าแนวทางของเขาจะเป็นแบบไหนอ่าเขาเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเขาเนี่ยผมมองนะส่วนตัวนะผมชอบถ้ามันอยู่ท้ายก็คือเรื่องของการตัดสินใจเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนนะครับหนึ่งสามห้าต่างจากห้าสามหนึ่งตรงที่ว่า หนึ่งสามห้าเนี่ยเวลาเขาคิดจะทำอะไรเขาจะไตร่ตรองอยู่พอสมควรก่อน แต่ว่าพอไตร่ตรองเสร็จเขาสามารถ รู้เป้าหมายว่าเขาจะทำยังไงแล้วเขาก็ทำได้เลยอาจจะตรงแนวของเลขแต่ถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็น ห้าสามหนึ่ง คนเนี้ย อาจจะไม่ได้ไต่ตองมากเพราะว่าเขารู้ว่าหลักเขาหมายถึงตัวเขาชอบอะไรเขาจะเอาความชอบของตัวเขาเองเป็นหลัก เออจะไม่ใช่ไต่ตองมองอะไรมากมายเหมือนหนึ่งสามห้านะจะแบบ ชอบปุ๊บถ้าสมมติจะทำมันเนี่ยก็จะทำเลยแต่ข้อดีของห้าสามหนึ่งท้ายคือเวลาที่เขาตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเนี่ย เขาจะมีลักษณะของเอ่อ รูปแบบที่เขาจะเอาไปทำหรือการกระจายงานที่เขาจะแบบ เอาไอเดียออกไปออกไปให้สู่สู่คนอื่นเนี่ย มีรูปแบบที่เข้าใจได้ อ่ามันจะไม่ได้อาจจะไปเจออุปสรรคอะไรก็สามารถจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเออแนวทางแนวคิดจะต่างกันนิดนึงแต่ทั้งคู่เป็นคนที่ ตัดสินใจด้วยความรู้สึกตนเองเป็นหลักอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตามใครมากอ่ะ อืมแต่พอวันนี้เลขสามอยู่ตรงแถวแนวความคิดแล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น ลักษณะคนที่คิดถึง คนอื่นอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดที่คล้อยตามเพราะว่ามีทั้งหนึ่งและห้านะครับมีทั้งอาทิตย์และพฤหัสโอบอยู่ด้านข้าง ทั้งแนวคิดและการนำปฏิบัติพวกเนี้ยผมมองว่าเขาก็ยังแบบคิดถึงคนอื่นอยู่แต่ว่ามักจะเป็นแนวทางของเขาเองความเด็ดขาดเขามีในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบว่ามองแบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรขนาดนั้นแต่เป็นมองลักษณะของภาพกว้างมันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอืมแล้วมันจะโอเค ประมาณนี้นะครับผมบอกว่าด้านการใจผมถือว่าเลขนี้เด่นนะอืมเลขนี้เด่นพอสมควรในในในกลุ่มนี้นะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของปฏิบัติก็อย่างที่เกิดมาแต่แรกก็คือตั้งใจทำจริงมีรูปแบบที่ชัดเจนไม่ย่อท้ออดทนทำได้ตลอดนะครับแล้วสามารถพอมีเลขสามปุ๊บพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตามรูปแบบของตัวเองนะ ได้สมมุติว่าแต่ถ้าเกินมันเกิน pattern ที่มันถ้ามันเกินไปเขาจะหยุด เขารู้สึกว่ามันเกิน control เขาก็จะไม่ทำแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเลยนะก็คือทำในสิ่งที่เขาสามารถแก้ไขได้ถ้าแก้ไขไม่ได้เขาก็อาจจะยกงานไปให้คนอื่นหรือว่ามองหาเส้นทางที่มันดีกว่าหรือคนอื่นที่สามารถทำได้ดีกว่าเขาเขาอาจจะมอบงานให้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าข้อด้อยจริงๆคือมันมีนอกเออข้อด้อยคือมันก็มีกรอบของตัวเองนั่นแหละ อยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้ามันสู้กันในกรอบที่เขามีหรือว่าตั้งไว้เนี่ย ผมมองว่าเขาทำได้ดีเขาทำได้เรื่อยๆนะครับ อ่าคราวนี้เรื่องของบุคลิกภายนอกก็อันนี้อาจจะเป็นจุด drop อยู่นิดนึงก็คือเขาเป็นคนตรงๆอ่า ถ้ามองเรื่องความน่าเชื่อถือโอเคน่าเชื่อถือแต่ว่าถ้ามองเรื่องความอ่อนโยนอ่อนหวานเข้าถึงคนเอ่อหรือว่าดูมี ดูมีความอ่อนน้อมเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่แต่ถ้ามองถึงลักษณะความภูมิฐานความมั่นใจ ความ ความเป็นผู้นำนิดๆซึ่งอาจจะไม่ได้ดูมีอำนาจบารมีเยอะเท่าเลขแปดก็ตามแต่ก็เป็นคนที่ดูดุเข้มขรึม นะครับแนวนี้น่าจะตรงกับพวกสายข้าราชการทหารตำรวจหรือว่า ถ้าเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าอะไรเนี่ยก็ ไม่ได้สนใจว่าอาจจะเป็นพ่อครัวไง ก็ไม่ได้สนใจต้องเอาหน้าออกไปออกข้างนอกนึกออกใช่ไหมก็อยู่แต่ในห้องครัวยกเว้นแต่เชฟที่จะต้องออกไป ทำแบบ present ตัวเองเนี่ยแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้ใบหน้าหรือไม่ต้องใช้บุคลิกอะไรมากมายผมมองว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนี่คือหน้ากลางท้ายของเลขกลุ่มนี้นะอีกสองเรื่องเสริมก็คือเรื่องของการเงิน เนื่องจากเป็นเลขที่ค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ล็อกเป้าได้ดีถ้าเกิดเขาตั้งใจหาผมมองว่าถ้าเขาตั้งใจว่าจะเอาเงินเท่าไหร่ผมมองว่าเขาได้เท่านั้น แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็จะพยายามทำให้ได้อ่านี่คือจุดเด่นของการหาเงินแล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ก็คือถ้าอยากจะได้ถึงอยากจะเอาจริงๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้แบบ เจออะไรก็ซื้อนะไม่ใช่ผมมองว่าด้านการเก็บเงินก็โอเคแต่ว่าเนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นในการหาเงินแบบเยอะแยะมากมายอะไรไงมันจึง เรื่องการหาก็กลางๆนะครับผมมองว่าเป็นเลขกลางๆก็คือถ้าขยันก็ได้รายได้มาเรื่อยๆการเงินก็จะประมาณนี้นะครับส่วนความรัก อืมถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นคนตึงๆหน่อยไง <laughs> มันเป็นคนตึงๆมีความชัดเจนแบบกูรักเองข้ารักมึงอะ เลขประเภทเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าจ้องใครแล้วมองใครแล้วแล้วแบบเออชอบก็คือชอบเลยไม่ได้มีอ้อมค้อมอ้อมไปอ้อมมาจีบนู่นจีบนี่ไม่มีอะ ตรงๆตรงๆถ้าคน ชอบแนวสไตล์ลูกทุ่งอ่ะเลขนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าไม่ใช่สไตล์ลูกทุ่งนะ <laughs> ถ้าแบบชอบสไตล์อ่อนโยนอ่อนหวานเอาอกเอาใจอาจจะไม่ใช่นะเออเลขกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ อ่ะน่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่มนี้ถ้าใครกำลังมีอยู่ในหมายเลขหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะครับก็เอาไปพิจารณาได้นะครับ ก็ขอฝาก น่าน่าจะบางคนติดช่องผมไปแล้วก็คือเลขบอกแนวทางครับคนกำหนดดีหลายคือเจ้าชะตา คิดพูดทำดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งไหนคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยตนเองด้วยจิตใจที่มั่นคงของตนเองแล้วไปทางดีงาม ไม่ว่าคุณมีเลขอะไรดีหมดครับผมการันตีว่าดีหมดแน่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นจิตใจเป็นหลัก ตัวเลขจะสะท้อนด้านดีให้เราได้เอง นะครับไม่ต้องกังวล ก็คลิปนี้อาจจะปล่อยมาก่อนอาจจะปล่อยพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็น่าจะมาตามมาได้เลยสำหรับท่านใดที่ติดตาม YouTube อยู่นะครับส่วนในชั้นเรียนก็จะมาเรื่อยแล้วตอนนี้ ก็มีคนมาหลังไมค์เยอะแล้วนะครับตุลานี้เปิดแน่นอนคืออาจจะเปิดทั้งตุลาและ มกราหรือธันวาด้วยคือเปิดทั้งออนไลน์แล้วก็เปิดทั้ง Analyze นะครับ Analyze เปิดแน่นอนเพราะมีคนสมัครล่วงหน้ามาแล้วสามคน <laughs> เปิดแน่นอนแต่ยังอาจจะต้องเปิดออนไลน์ก่อนนะครับไม่อาจจะยังไม่ได้เปิดแบบ ไปสัมมนา นะครับแต่แน่นอนว่าคนที่เรียน Analyze น่ะ นะครับก็ เหมือนเหมือนคลาสออนไลน์นะครับเหมือนคลาสออนไลน์เลยก็คือก็อยู่ในชั้นตลอดเพราะมันไม่ว่าจะเปิดกี่รุ่นก็อยู่ในชั้นก็สามารถเรียนรู้ ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับส่วนออนไลน์นี่ก็อย่างที่เราบอกกันว่าในชั้นที่เราไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชั้นที่เรียนพื้นฐานทั้งหมดจนไปถึงวิธีการทำนาย แล้วก็การอธิบายตัวเลขนะครับ ส่วน Analyze ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็เอาไปใช้แบบเชิงลึกเลย อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋อลืม <laughs> ขอให้โชคดีนะครับ มีเงินมีทองตรวจหวยแล้วถูกนะครับ <laughs> ลืมลืมลืมอ่าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ